ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ เชลซีพบกับลิเวอร์พูล เกมนี้เรทราคาบอลเปิดมาลิเวอร์พูลต่อปปครับ แนะนำลองเชลซีดีกว่าครับ ฟอร์มแจ่มพอๆกันเลยทั้ง 2 ทีม บอกเลยว่าเตรียมยืดเยื้อได้เลยครับ เพราะโอกาสที่จะจบ 90 นาทีมีน้อยมาก เนื่องจากคงระมัดระวังกันเต็มร้อย เว้นแต่ว่ามีใครพลาดขึ้นมานั่นแหละครับ แม้ว่าโมเมนตัมเองจะดูเอ็นเอียงไปทางลิเวอร์พูลมากกว่า แต่สิงห์บลูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับบอกเลย ลองเชลซีที่ราคาปป พรีเมียร์ลีกเวสต์แฮมพบกับวูฟราคาเปิดออกมาเวสต์แฮมต่อครึ่งลูก ถึงแม้จะพลาดท่าแพ้มาในเกมนัดล่าสุดสำหรับทีมเยือนวูฟแต่ก็เป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล วันนี้พวกเขาต้องยกพลบุกไปเยือนเวสต์แฮมที่ฟอร์มเริ่ม drop ลงไป หลังไม่ชนะใครติดต่อกันมา 2 เกมแล้ว และ 5 นัดหลังสุดในลีกก็เก็บชัยมาได้เพียงหนเดียวเท่านั้นอีกด้วย วันนี้เลยมองว่าวูฟน่าจะมาสู้ได้ครับ เพราะพวกเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเกมรับที่เหนียวแน่น และมีเกมสวนกลับที่เฉียบขาด ด้วยผลงานของเวสต์แฮมเองที่ดูไม่ดีเลยในช่วงนี้ เลยแนะนำเชียร์ทีมเยือนวูฟดีกว่าครับ ฟันธงลองวูฟที่ราคาครึ่งลูก บุนเดสลีกาเยอรมัน โบคุมพบกับไลซิก เกมนี้เรทราคาบอลเปิดออกมาไลซิกต่อครึ่งควบลูก แนะนำลองโบคุมดีกว่าครับ พวกเขาไม่แพ้ใครในศึกบุนเดสลีกามาแล้ว 4 เกมติด คงไม่ใช่หมูที่จะมาเชือดกันง่ายๆหรอกครับ เพราะนักเตะของโบคุมเองกำลังมั่นใจกันสุดๆ แถมเกมนี้ก็เตะกันที่รังของโบคุม ซึ่งเคยถล่มบาเยิร์นมาเมื่อไม่นานนี้ด้วย ต่อให้ไลซิกเองจะฟอร์มแรงแค่ไหน ก็คงจะเก็บชัยกลับออกไปได้ยากละครับ ฟันธงลองโบคุมที่ราคาครึ่งควบลูก เอาบวกพบกับดอร์ทมุนด์เกมนี้เรทราคาบอลเปิดมาดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งควบลูก แนะนำต่อดอร์ทมุนด์ดีกว่าครับ พวกเขายิงคู่แข่งได้ถึงครึ่งโหลในเกมล่าสุด น่าจะเพิ่มความมั่นใจได้แบบสูงลิบเลยล่ะครับ แม้ว่าทางมาโก้ร้อยที่โชว์ฟอร์มเทพในนัดนั้นต้องรอเช็คความฟิตก็ตาม อีกอย่างเอาบวกเองก็กำลังตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวด้วย ถึงจะได้เป็นเจ้าถิ่นก็คงจะเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันไม่ได้หรอกครับ ฟันธงต่อดอร์ทมุนด์ที่ราคาครึ่งควบลูก เซเรียอาอิตาลี ลาซิโอพบกับนาโปลี เกมนี้เรทราคาบอลเปิดมาเสมอนาโปลี แนะนำวางลาซิโอดีกว่าครับ ต่างฝ่ายต่างฝืดพอกันในช่วงหลัง ท่าทางจะหาผู้ชนะยากแล้วล่ะครับ แม้ว่าทางนาโปลีเองจะเล่นเกมเยือนได้แจ่มในซีซั่นนี้ แต่ลาซิโอเองก็เฝ้าหลังได้แก่งเช่นกัน แถมมีบอลยุโรปมาบั่นทอนเรี่ยวแรงเหมือนกันอีก มุมมองที่จะแบ่งแต้มกันเนี่ยจึงเปิดกว้างสุดๆ แต่ถ้าจะระบุให้ได้ว่า 3 แต้มเต็มจะอยู่ที่ใคร ก็ขอเลือกเจ้าบ้านละกันครับ ฟันธงวางลาซิโอที่ราคาเสมอ สรุปที่เด็ดประจำวันนี้นะครับ คู่แรกลองไปที่เชลซีราคาปอปอครับ คู่ที่ 2 ลองวูฟที่ราคาครึ่งลูก คู่ที่ 3 ลองโบคุมที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 4 ครับต่อดอร์ทมุนด์ที่ราคาครึ่งควบลูก คู่สุดท้ายคู่ที่ 5 ของวันนี้วางลาซิโอที่ราคาเสมอครับ ส่วนทีเด็ด VIP คัดแบบเน้นๆนะครับ วันนี้ผมชอบไปทางดอร์ทมุนด์ครับ ต่อดอร์ทมุนด์ที่ราคาครึ่งควบลูกไปเลยครับ